ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะสรุปขั้นตอนของการจัดทำบัญชีนะครับซึ่งเป็นระบบต้นทุนงานสั่งทำให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเผื่อเราเอาไปใช้ในการทำสอบนะครับจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ขั้นที่1เลยนะครับเวลาเราเจอโจทย์เนี่ยจะมีคำว่ายอดยกมา ถ้าเกิดมีคำว่ายอดยกมาเนี่ย มันอาจจะมีวัตถุดิบยกมา คำว่าวัตถุดิบนั้นอาจจะหมายถึงทางตรง หรือทางอ้อมก็ได้นะครับ มีงานระหว่างผลิต และอาจจะมีสินค้าสำเร็จรูป นี่คือข้อมูลของยอดยกมาถ้าเกิดโจทย์มีมาให้ กรณีที่เรามียอดยกมาเป็นวัตถุดิบนะครับเราไม่ต้องเอาไปทำอะไรนะครับเราก็ผ่านมันไป กรณีเป็นยอดยกมาซึ่งเป็นสินค้าสำเร็จรูป ก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับผ่านไปเหตุผลที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็เพราะว่ามูลค่าของมันเนี่ยยังคงเดิมซื้อมาเท่าไหร่ก็มีต้นทุนเท่าเดิมผลิตมีสินค้าสำเร็จรูปมีมูลค่าเท่าไหร่ก็มีมูลค่าเท่าเดิม แต่ในขณะที่งานระหว่างผลิตเนี่ย มันยังผลิตไม่เสร็จ ดังนั้นเมื่อมันมียอดยกมาเนี่ยก็ต้องเอามาผลิตต่อ ผลิตต่อก็จะต้องทำให้มูลค่าของงานระหว่างผลิตเนี่ยมันเพิ่มขึ้น ดังนั้น สินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบงานระหว่างผลิตหรือสินค้าสำเร็จรูปที่เป็นยอดยกมาเนี่ยจะมีเพียงรายการเดียวก็คืองานระหว่างผลิตที่เราเนี่ยจะต้องมาสร้างมูลค่าของมันใหม่นะครับดังนั้นในส่วนของงานระหว่างผลิตที่เป็นยอดยกมาเนี่ยเราจะนำข้อมูลดังกล่าวนะครับ มาจัดทำบัตรต้นทุนงานเช่น มีงานเลขที่001เราก็อาจจะเขียนว่ามี DM DL MO นะครับจากข้อมูลที่โจทย์ให้มาเลยเช่นโจทย์บอกมาว่ามี DM เท่ากับ10 DL เท่ากับ3 MO เท่ากับ2เนี่ยครับทั้งหมดก็คืองานระหว่างผลิตเท่ากับ15ซึ่ง15ตรงนี้ก็จะต้องตรงกับ15ตามยอดยกมาที่โจทย์กำหนดมาให้ด้วยนะครับ ส่วนวัตถุดิบกับสินค้าสำเร็จรูปไม่ต้องนำมาใช้ ในการจัดทำบัตรต้นทุนงานตอนเริ่มต้นนะครับ เราเอามาเฉพาะงานระหว่างผลิตเท่านั้นนะครับที่ เอามาจัดทำบัตรต้นทุนงาน เพื่อรอกับต้นทุนที่เข้ามาใหม่ในงวดนี้เอามาบวกกันนะครับ นี่คือจุดที่1นะครับที่นักศึกษาควรจะต้องทราบไว้ จุดที่2รายการที่เกิดขึ้นระหว่างงวดนะครับ อยากให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า รายการที่เกิดขึ้นระหว่างงวดเนี่ยอาจจะเกิดจาก DM DL หรือ MO ก็ได้ DM เวลาที่เราเบิกวัตถุดิบเนี่ยเราก็จะต้องเดบิตด้วยงานระหว่างผลิต นะครับ อาจจะแยกเป็นแผนกก ถ้าเกิดมี2แผนกก็งานระหว่างผลิต มีแผนกขออย่างเงี้ยนะครับ เวลาเบิก ถ้าเกิดมีการเบิกของ วัตถุดิบทางอ้อมเราก็ต้องเดบิตด้วยค่าใช้จ่าย การผลิต แล้วก็เครดิตด้วยตัววัตถุดิบ ออกไปนะครับ นี่คือการเบิกวัตถุดิบ ต่อไปถ้าเกิดเป็นการจำแนกค่าแรง เราก็จะต้องเดบิตด้วยงานระหว่างผลิต ของแผนกกนะครับ ถ้าเกิดมีแผนกขอด้วยก็งานระหว่างผลิต แผนกขอ ถ้ามีค่าแรงทางอ้อมก็จะใช้คำว่าค่าใช้จ่ายการผลิต นะครับ แล้วก็เครดิตด้วยการล้างค่าแรงงานออก ต่อไปถ้าเกิดเป็นค่าใช้จ่ายการผลิต โดยรายการที่เป็นงานระหว่างผลิตกับค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นก็จะเกิดขึ้นตอนที่เราเนี่ยได้มีการประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนะครับ เวลาเราประมาณการค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างาน เราก็จะต้องเดบิตด้วย งานระหว่าง ผลิต สมมุติว่าประมาณของแผนกกก็จะ ขีดแล้วบอกว่าแผนกก มีการประมาณการของแผนกขก็งานระหว่างผลิต แผนกขนะครับ แล้วเราก็จะต้องเครดิตด้วยค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน ของแผนกก แล้วก็ค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน แผนกขนะครับ นี่ก็คือการเกิดขึ้นของคำว่างานระหว่างผลิตและค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ คราวนี้ผมมีข้ออธิบายให้ฟังนะครับว่า เวลาที่มีงานระหว่างผลิตเกิดขึ้นเนี่ย นะครับ เราก็ควรจะต้องมีการ แบ่งออกเป็นแผนก จะเห็นว่าเนี่ย งานระหว่างผลิตกงานระหว่างผลิตขงานระหว่างผลิตกของานระหว่างผลิตกขเนี่ย ในงานระหว่างผลิตของกเนี่ยอาจจะมี งานเลขที่001 003 008 มีมากมายเลย แต่ไม่สนใจนะครับว่ามันมีกี่งาน เอามันมารวมกันทั้งหมด แล้วเข้าไปสู่แผนกนะครับ กำลังจะบอกว่าเวลาลงบันทึกบัญชีเนี่ยให้เราลง โดยแยกเป็นแผนกเท่านั้น เราไม่สนใจนะครับว่างานแต่ละงานมันแยกจากกันยังไง เราไม่สนใจ เราเอางานทุกงานที่เกิดขึ้นในแต่ละแผนกนั้นใส่รวมกัน แผนกก มีกี่งานก็ใส่ไป แผนกขมีกี่งานก็ใส่ไปนะครับ จะเห็นว่าแยกเป็นแผนก ไม่ได้แยกเป็นงานนะครับ เวลาลงบัญชี คราวนี้อาจจะมีคนถามว่า แล้วเลขที่งานที่มันแตกต่างกันอะไปลงตรงไหน เราต้องไม่ลืมว่าทุกครั้งที่เราลงรายการในสมุดรายวันทั่วไป และมีคำว่างานระหว่างผลิตเกิดขึ้นเนี่ย คำว่างานระหว่างผลิตที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะวิ่งไปที่บัตรต้นทุนงานเสมอเลย ดังนั้นเวลาเราลงบัญชีนะครับ เช่น มีการเบิกวัตถุดิบทางตรงเกิดขึ้นเนี่ย ทุกครั้งที่ลงบัญชีเสร็จนะครับ เราอย่าลืมไปทำที่บัตร ต้นทุนงานด้วย เพราะว่าในบัตรต้นทุนงานเนี่ยมันก็จะมีการแยก DM DL MO มา เราก็ค่อยแยก งานแต่ละงานนะครับ เข้าไปในแต่ละเลขที่งาน เช่น งานเลขที่ 001 ก็ใส่ DM DL MO เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับในบัตรต้นทุนงานจะเป็นการแยกงานนะครับ ส่วนในการลงในสมุดรายวันทั่วไปนั้น ก็จะเป็นการแยกแค่เพียงแผนกเท่านั้นนะครับ เราต้องแยกให้ออกนะครับว่าลงรายวันแยกแผนก บัตรต้นทุนงานแยกงาน และก็แยกแผนกด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องทราบนะครับ ส่วน ค่าแรงงานทางตรงก็เช่นกัน เวลาลงในรายวันและมีคำว่างานระหว่างผลิตก็อย่าลืม ไปลงตัวเลขที่บัตรต้นทุนงานด้วย แยกเป็น DM DL MO นะครับ เป็นงานเลข 001 หรือมีงาน 002 ก็แยกกัน DM DL MO เวลาประมาณการค่าใช้จ่ายการผลิตที่งานก็เหมือนกันนะครับ ลงคำว่างานระหว่างผลิตแล้วก็ไปทำที่บัตรต้นทุนงานด้วย จำให้คู่กันเลยนะครับ ถ้ามีงานระหว่างผลิตเมื่อไหร่ไปที่บัตรต้นทุนงานนะครับ ให้มันสัมพันธ์กัน